จี้เส้นจี้เส้นคอนเสิร์ตจี้เส้นคอนเสิร์ต เอส ที วิดีโอ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ไม่ว่าคุณจะชมวิดีโอม้วนนี้อยู่ที่ไหนก็ตามแต่อยู่บนรถทัวร์อยู่ในบ้านอยู่ในร้านอาหาร หรืออยู่ในโรงแรมที่พักผ่อนนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆ กับการชมทีมงานของยาวอยุธยา เอส ที จี้เส้นคอนเสิร์ตสร้างเสียงหัวเราะและความบันเทิงเป็นยอดนิยมอันดับหนึ่งของเมืองไทย และทั่วโลกที่มีคนไทยอาศัยอยู่เรียกร้อง เอส ที จี้เส้นคอนเสิร์ตจำไว้ให้ดีนะครับ เอส ที จี้เส้นคอนเสิร์ตเราชมฮายาวเข้าตากรรมการชุดเก้าได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับท่านที่ชมวิดีโอของ เอส ที วิดีโอตอนนี้นะครับมาบันทึกเทปกันที่ห้างเมอรี่คิงรังสิตครับ ตลกยาวอยุธยาก็อยู่ที่ เอส ที นี้บริษัทเดียวเท่านั้นนะครับมาหาดูได้โลโก้นี้จากการอุปถัมภ์รายการของพระรามเก้าพลาซ่าคุณสมยศสุธางกูลนะฮะจี้เส้นคอนเสิร์ตร่วมกับเมอรี่คิง เอส ที วิดีโอขอบคุณบรรดาท่านผู้ชมนะครับที่ชมอยู่ในประเทศก็ดีนะครับจะเป็นท่านที่กำลังเดินทางกำลังพักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัวดูตลกนะครับไม่มีพิษไม่มีภัยรวมท่านที่อยู่ที่ไกลๆนะครับท่านที่อยู่ ต่างประเทศ ก็ซื้อวิดีโอของ เอส ที ไปชมกันผมไปญี่ปุ่นมา ก็ได้รับการต้อนรับจากบรรดาท่านที่ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นนั้นมากมายขอกราบขอบคุณ ร้าน ทุกร้านที่ ประเทศญี่ปุ่นนะครับที่มีวิดีโอของ เอส ที ไปจำหน่ายนะครับขอบคุณเฮียกุยขอบคุณร้านมโนราขอบคุณร้าน ทุกๆร้านนะครับจะเป็นร้านของคนไทยที่ให้เช่าวิดีโอนะครับก็เป็นพวกเราได้มี ภาพออกไปทางด้านโน้นก็ถือว่าดีใจครับวันนี้มีอะไรพี่ โอ้โหไปยืนทำอะไรอยู่น่ะ โอ้โห
สวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดีเออ <laughs> มาขายลอตเตอรี่เหรอครับ
เปล่าครับวันนี้รู้สึกดีใจที่ได้มา เอส ที วิดีโอนี่
อ๋อมาที่นี่ดีใจ
ครับ แล้วตอนนี้ก็วันนี้ก็ นำลิเกมาเสนอด้วย
มีลิเกด้วย
ครับมีลิเกมาด้วย ครับเพราะว่า
อ๋อชอบปีนี้ปี Amazing Thailand
ครับก็เลยให้สมกับว่าเป็นปี Amazing เลยเอาศิลปะแบบไทยๆ
ครับ ครับครับครับ
ครับมาเสนอ
เราเป็นคนไทยต้องใช้ของไทยกินของไทยร่วมใจประหยัด
ครับก็เอ๊ะแต่แต่แปลกใจทำไมไปดูหนังไททานิก
มันมีไทยเหมือนกันนะนะ
อ๋อ ครับก็
แต่แล้วลิเก
ช่วยเหลือไทย
ลิเกเล่นเรื่องอะไร
ลิเกวันนี้เอาแบบเรื่องแบบชนิดแบบ
เอาแบบแบบชนิดแบบไหน
ค่อนข้างบูหน่อยบูหน่อย
เอาบูบูต้องมีรบราฆ่าฟันกันลิเก
นะ เพราะว่าจะไปดูแบบชนิดเศร้าๆมันก็ไม่ไหวเศรษฐกิจไทยตอนนี้มันแย่
แต่จะกินอย่างนี้ แย่อากาศร้อนด้วยปีเดือนนี้นะครับเป็นเดือนเข้าใกล้ที่ดวงอาทิตย์เข้าใกล้กรุงเทพมากที่สุดร้อนร้อนมากนะฮะจะสังเกตว่าท่านผู้ชมขนาดมีแอร์ก็ยังพัดกันนะฮะ
ครับ ครับ ร้อนร้อนมาก
ท่านที่ยังไม่สมควรที่จะ ตดก็อย่าเพิ่งตดมานะฮะ ร้อนร้อนยิ่งเหม็นหน้าดู มีอะไรมาเล่น
วันนี้
ลิเกพระเอก
ลิเก
หล่อเปล่า
โอ้โหพระเอกนี่ถ้าออกมานี่ต้องร้องโอ้โหเลยเพราะว่า
เหรอฮะ
หาดูที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
เหรอครับ
ครับโอ้โหไม่อยากจะคุยว่าความหล่อขนาดไหนเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมตัดสินเอาเองดีกว่า
อืม ว่าใครจะหล่อกันระหว่างพระเอกมีมีพระเอกนางเอก
อ่า มีนางเอกครับ
นางเอกผู้ชายแต่งตัวเป็นผู้หญิง
สุด อ่ะผู้หญิงแท้ๆเลย
นางเอกนะ
ครับนางเอกนี่เราของเราคณะเราไม่มีการเล่นแบบปลอมๆเอาผู้หญิงเอาผู้ชายมาเป็นผู้หญิงหรือว่าเอาประประเภทสองมาทำเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยมันเอาแบบ
ชายจริงหญิงแท้
ชายจริงหญิงแท้
แหมถ้าเจ้าถ้าเล่นดีจะหาไปเล่นงานที่บ้าน ที่บ้านกำลังจะศึกเจ้าอาวาสอยู่
อ๋อเอ๊ะ
งานฉลองเจ้าอาวาสศึก
เอ๊ะทำไมทำไมต้อง
เคยเคยเคยไปเล่นเล่นงานวันวันเกิดนี่เคยไปไหมฮะ
ไปต่อ เคยครับ
วันเกิดก็เคยเปิดโรงงานนี่ไปไหม
เคย เคยครับ
บวช
เคยครับ
ขึ้นบ้านใหม่
เคยครับ
เล่นฉลองปิดร้านเคยไหม
อันนี้ยังไม่เคยมีเจ้าภาพมาติดต่อเลย
มีผมไปเล่นที่ญี่ปุ่นมาแล้วฉลองปิดร้านครับ พอดีวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของการดำเนินงานเลยก็เลยเอาตลกไปเล่นฉลองปิดร้านที่โยโกฮาม่านะครับ
อ๋อ อ๋อก็คณะผมนี่ได้รับเกียรติไปด้วยเหรอ
ฮะ
โอ้โห
เอายังพร้อมยัง พระพระเอกแต่งตัวเสร็จยัง
เออ พระเอกคิดว่าคงจะแต่งตัวนานหน่อยเพราะว่าพระพระเอกต้องออกทีหลัง
เอา อ่าฮะฮะ
ครับ ครับก็คงจะ
เอ๊ะทำไมเราคนไทยเวลาคุยกันทำไมต้องต้องใส่หมวกครับ
ออกต้องขอประทานโทษผมลืม ดีใจคุณยาวอยุธยาใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
แหมได้ยินแต่
เออแต่นึกยังไงนึกยังไงถึงศึกซะละครับ
ครับก็ ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี
นะฮะ
จะว่าจะฉันสองมื้อก็ฉันไม่ได้ต้องฉันมื้อเดียวเพราะว่าญาติโยมไม่ค่อยมีเงินทองใส่บาตรกันเท่าไหร่
อ๋อ คนบ้านพ่อแล้วเอาเงินทองใส่บาตร
ก็เลย เอาไปแบบซื้ออาหารมาใส่บาตรนั่นแหละ
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าถ้าบวชต่อไปเราคงทำสมาธิไม่ได้
อืม
มันหิวกองทัพยังเดินด้วยท้องเลย
ใช่
แล้วทำไมอาตมา จะไม่ฉันอาหารบ้างล่ะนะก็หิว
ถามจริงๆตอนดึกๆนี่กินมาม่าป่ะ
มาม่า เดี๋ยวนี้ เขาว่า มันเผ็ดกว่าเดิมเลยไม่ไม่รับประทานนะ
อ๋อไม่เอาเลย เล่นหรือยัง
อ่าตอนนี้ก็ ระนาดมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหมรอระนาดอยู่ใช่ไหม
ครับ ครับ ระนาด
ออกแขกเลยออกแขกเลย
อ้าวเพื่อไม่เสียเวลานะครับก็ให้รับชมกันเลย
ในท้องเรื่อง
วันนี้เสนอตอนตามล่าสิงหราช
โอ้โห ดุบู
ดุเด็ดเผ็ดมันอย่างไรเดี๋ยวท่านผู้ชมตัดสินใจเอาเองนะครับเสียงปรบมือคือเครื่องยืนยันให้ชาวคณะของเราอยู่รับใช้ท่านไปอีกนาน อ้าวเพื่อไม่เสียเวลาเฮฮัชชา เอสลามานาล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 า อืม
นี่ถ้ามึงร้องไม่ได้ก็ฮัลเล่วังกาเลยไอชิบหาย
ฮัลเลวังกาเชิญท่านมาชมลิเก เชิญรับชมได้ฉากแรกจะพบกับ เทพบุตรรูปงามแต่ไม่ใช่พระเอก
โอ้โหยเพชรเยอะเว้ย หล่อซะด้วยยิ้มเก่ง เดี๋ยวอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น ช่วยแก้ชิงกระฉาบแม่งมัดกัน
นี่นี่ลิเกแกไม่ไม่เคยเตรียมพร้อมเลยเหรอ
ฮะ
โอ้โหชิงกระฉาบน่ากลัวจะมีอารมณ์พันกันมั่วเลยดินะ
อะไรมันพันกันได้ยังไงวะ
อย่างว่าแหละหลายอันมันยังพันกันลิ้นอันเดียวยังพันกันได้เลยนะภาษาอะไรสายชิงกับสายฉาบ จริงหรือเปล่า
อ่าจริงจริงจริง
แม่ยกนั่งข้างหน้า
เออสวย
สวย ฮะ สวยไปหมด <laughs> รู้ตัว อ่า
สงสัยพระเอกเพชรเยอะเกิน
ธรรมดาลิเกทั้งโลก ก็ต้องมีโกงไว้เป็นประกัน ว่าเที่ยวโกงคนนี้ตีคนนั้น เรื่องถึงจะคันหนักเข้าแม้ถ้ามีพระเอกไปเสียทั้งโลกเอ้ยไม่มีตัวโกงปรากฏ ถึงจะทำได้เรื่องเอ้ยมันขาดรถแม้ไม่มีกรรมสดอโศกเศร้า แม้ถ้าโกงไม่เก่งว่าเรื่องมันเออก็ก่อยแต่พอโกง โโอ้ยเนตรมาช้า แกโยนทำไม
ไฟไหม้บ้านพองเหรอ ไล่ไปจังหวะจากโคนมาอีก
ตัวโกงมันก็ต้องร้องอย่างเงี้ยแหละ
เก็บสามา
นะ ใช้ใคร
ใช้มึงอ่ะ
เสือกใช้ลิเกซะอีก ดูลิเกมานานหรือยังเนี่ยนะ
ดูมาแต่ก็อ้อนก็ออก
และดูลิเกมีปัญหามากมายแบบนี้ตลอดเลยเหรอ
ตลอด
เคยนั่งดูลิเกแล้วก็กระเด็นไปติดตู้ลำโพงมั่งไหมล่ะ
แล้วก็กระเด็นกลับมาใช่ไหม กูบุมแมลง
พูดแล้วทำเป็นยอกย้อน
ไม่ใช่พ่อคนนี้จะได้ไม่เถียง พ่อยังทุ่มด้วยถังหิ้วปูน
เคยนั่งดูลิเกอยู่ดีๆแล้วเงาหัวหายมั่งหรือเปล่าล่ะ
เคยเล่นลิเกอยู่ดีๆแล้วเหลือแต่ชุดไหม
แล้วตัวมันไปไหนล่ะ
ไม่รู้แม่งไปไหนหลายปีไม่เจอเลย
เหรอตายแล้วน่ากลัวมันจะไปที่อื่น มีหน้าที่ดูกับตายอย่างเดียว
เนี่ยเนี่ยไอสัตว์ร้องให้จบด้วย ยังร้องไม่จบเลยหัวเราะแล้ว
นึกเนื้อไม่ออก อะธรรมดาลิเกทั้งโรงอะ ก็ต้องมีโกงไว้เป็นประกัน ว่าเจ้าโกงคนนี้ตีคนนั้น เรื่องถึงจากคันนั้นหนักเข้า ไม่ถ้ามีพระเอกไปเสียทั้งโรง เอ้ยไม่มีตัวโกงปรากฏ ถึงจะทำมาให้เรื่องมันขาดรถไม่ไม่มีกรรมสดและโศกเศร้า แม้ถ้าโกงไม่เก่งว่าเรื่องมันนะก็ก่อยแต่พอโกงเขาหน่อยคนก็เกลียดเออเอ้ยเอ้ยทำยามเยียดเย้ยให้ และตัวฉันนึกอายสาวๆ พออีทีพระเอกออกมาร้อง พวกสาวๆลึกกระจอกกันตาเป็นมัน พออีทีตัวโกงออกมาร้องบางเอ๊ะไม่มีใครหันหน้าให้ วันนี้ฉันเป็นตัวโกงอะฉันจะโกงให้เสด็จวันนี้ฉันเป็นตัวโกงฉันจะโกงให้เสด็จโกงให้มันเผ็ดก็พริกไทยพริกไทย เออ ลมแดด
กูดูมึงกูก็เหนื่อย
อย่าว่าตาแกเลยฉันยังเหนื่อยเลย ตัวเรามีชื่ออยู่แล้วว่ะ เจ้าชายกระโจ้เพียว
ฟ้าคำลน
ฮะ
ฟ้าคำลน
อ้าวแล้วแกมารู้เรื่องอะไรกับฉันด้วยอ่ะ
กูดูมาหลายเที่ยวแล้วเรื่องเนี้ย เหมือนเรื่องบ้านทรายทองอะทำแม่มหลายเที่ยวเลยในทีวีดูจนจำได้แล้ว
เจ้าชายฟ้าคำหล่น มีเสด็จพ่อชื่อว่าฟ้าลั่น คุณแม่ชื่อว่าฟ้าผ่า
โลเท่าไหร่วะฟ้าลั่นเนี่ย
ฟ้าลั่น ไม่ใช่มะม่วง เจ้าน้ำดอกไม้มึงไหมล่ะ ส่วนน้องสาวชื่อว่าฟ้าแลบ
ถึงว่าเมื่อเช้าไปที่บ้านแลบมาทั้งศอกของน้องเหรอ
อะไร
ฟ้า
ฟ้าบรรยาตแกแล้วแลบมาต้องสอก เหลือเกิน แต่รู้สึกร้อนรุ่มภูมิใจซะเหลือเกินนะวันนี้ไม่รู้มันเป็นอะไร
อากาศร้อนมั้ง
อากาศร้อนยังพอว่า แต่รู้สึกหงุดหงิดในหัวใจ แค้นที่มันเก็บชำระเอาไว้ไม่ได้ เขาบอกสิบปีแก้แค้นทียังไม่สาย แค้นใจนักไอ้สิงหราชมันมาฆ่าพ่อฉัน
โอ้
พ่อฉันตายแล้วนะ
เลอ
เออ
อ๋อถึงว่าไม่มาด้วยเนาะ
มา คนมันญาติแกตายแล้วจะมาด้วยเหรอ
พุ่มพวงยังมาเลย
เนี่ยก็มาอย่างนั้นนะถึงได้ เจ๊งหวยกันบานไปหมดแต่บอกกับฉันไม่เหมือนกัน บอกคืนนี้จะมาหาแก
กูไม่ว่างกูมีจุ๋มจิ๋มปะทะ
เอามาคุยกันเหรอ ฉันแค้นใจสิงหราชที่มันมาฆ่าพ่อฉัน ถ้าเกิดว่าฉันฆ่าไอ้สิงหราชได้ เหมือนกันกับทดแทนบุญคุณพ่อมันฆ่าพ่อฉันไม่พอนะนะ มันยังจับเอาไม้เสียบตูดประจานไว้อีก
คนหรือไก่ย่าง
นะ คนเนี่ยแหละ ถึงว่าสิเราจะต้องรีบเดินทาง นารู้จักมันไหม
ไม่เคยได้ยินชื่อ
ไม่เคยเลย
เออเคยได้ยินชื่อแต่ไม่เคยเห็นตัว
ไม่เคยเห็นตัวเลย
ไม่เคยไม่เคยมันดุนี่หว่ามันฆ่าพ่ออ่ะ
ไอ้ ไอ้นี่มันดุ
เออ
มันเหี้ยมมันโหด คิดดูเราโหดไม่โหดขนาดไหนลูกเด็กเล็กแดงมันเจอหน้าที่ไหนมันจับฆ่าหมด
อืม
ฉันคนหนึ่งที่จะต้องเดินทางไปปราบมัน เราก็คนหนึ่งเหมือนกันที่มีฝีไม้ลายมือขืนอยู่ช้าไม่ได้
รีบไปเถอะกูร้อนแล้วล่ะ
แล้ว จะว่าตะแกเลยฉันยังร้อนเลย เออเงอเงอเออเงย
โอ้โหเสียงดีเนาะ เสียงอย่างกับหมาเยี่ยวเราสักสี
อะไรลิเกนาสิก เออเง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 อ
เออ
เงอเงย
เอาตังกูแล้วรีบไปเถอะไป
ไปละ
พระเอกออก พระเอกออกแล้ว
เอ้ยหยุด นึกยังไงถึงนั่งดูดนิ้ว
อ้าว ไม่ใช่พระเอกนี่มา อุ้ยแต่งตัวหล่อดี เป็นตัวอะไรนะพี่
โกง
โกงยังหน้าตาขนาดนี้พระเอกแม่งไม่แกะกล่องมาเลยเหรอ
แล้วคุณน้าเป็นใคร
คนดู
นี่แกบอกเฉยๆไม่ต้องกระแทกมันฉันหรอก
ทำไม
ไม่ต้องมาล้อเลียน
แน่ถ้าดูลิเกห้ามกระแทกกูไม่ดูมึง
คุณน้าชอบดูลิเกเหรอครับ
ชอบครับชอบ
แหมถ้าชอบดูเมื่อวานหน้าตามไปผมเล่นแถวๆตลาดบางกะปิอะคุณน้า
เหรอ
จ้าเขาไปเล่นงานแก้บนแม่ค้าในตลาดเขาถูกหวยเล่นสามวันสามคืน
อือหือ
แหมคืนที่สามแม่ยกเป็นร้อยคุณน้า ออกไปร้องไม่ถึงสามคำนี่นั่งกันอยู่ข้างหลังโบกมือกันเกลียว
มารางวัลลูก
บอกเก็บรองเท้าให้ทีตะกี้ขว้างไม่ถึง ก่อนจะทำการแสดงนะฮะต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่สมจิตนะครับ
อืม
เมื่อเดือนที่แล้วนะฮะชาวคณะไปรับแสดงที่จังหวัดสุพรรณบุรีไปเล่นมาสี่วันสี่คืนคืนที่สี่คุณแม่ถูกอกถูกใจมากได้มอบรถโตโยต้าโซลูน่าให้ลูกหนึ่งคันกราบขอบพระคุณคุณแม่สมจิตอย่างสูงนะครับ
ไม่เว้ย
แต่ถ้าวันนี้มาชมรายการที่จี้เส้นคอนเสิร์ตที่เมอร์รี่คิงนะครับคุณแม่สมจิตกรุณารับทราบด้วยนะฮะ รถที่ให้มาไม่มีเครื่องนะฮะ
มึงทำไม่ถึงเครื่องอะดิ
ให้ตุ๊กตุ๊กลากมาไว้ข้างหน้าเนี่ยกว่าจะขึ้นมาได้ พระชาเปิดแผบดาวร้ายก็พออย่าเพิ่งโมโห ได้ รอรออย่างนี้มันไม่ที่ไหนสาวไม่สนใจตามตื้อ ต้องเล่นรุนแรงเอาว่าแข่งตามเรื่องใครโกรธใครเคืองไม่แคร์
เออ
จะร้อนจะหนาวต้องเท้าแน่ไม่เอาใจยัย ลุกทำไมเนี่ย
อ้าวไอ้เฮียแล้วมันบังคับยังไงไม่ให้กูลุกว่ะ
ดูเฉยๆไม่ต้องลุก
นะ
เฉพาะลิเกเท่านั้นที่ลุกได้ เออ จะร้อนจะหนาวต้องเท้าแน่ไม่เอาใจแอมัวอืออาศัยดวงชั่วเป็นสิ่งนำโชคต้องสร้างความชั่วเป็นสิ่งนำโชคโกงใส่โลกล่ำลือ บู
ไงอยากแล้วเหรอ โอ้โหสองตัวยังไม่ใช่พระเอกเลยดูที่นั่น
อันตัวข้าพเจ้ามีนามอยู่แล้วว่าจอมโจรลีโอพุทธ
ถ้ามึงลีโอพุทธกูก็นาวินต้าแล้ววะ
นามว่าลีโอพุทธได้ตามขุดคุยหาคนรักมาเป็นแรมปีแต่ก็ยังหาคู่ใจไม่ได้ ทุกวันนี้ยังไม่อยากมีเมียคุณนะ
ยังไม่อยากเหรอ
ยังไม่อยากมีเมียไอ้อย่างนั้นนะอยาก
อืม
ที่ไม่มีเพราะว่าอะไรรู้ไหมสาเหตุหลักคือว่าต้องแก้แค้นแทนแม่ให้ได้ซะก่อน
ทำไมแม่เป็นอะไรอ่ะ
แม่ฉันโดนฆ่าตายฆ่าข่มขืนใครฆ่ารู้ไหมคุณนะ
ใคร
ไอ้สิงหราช
อืม ไอ้นี่ทำให้มันฆ่าคนยังวะ
มันได้ก่อกรรมนำเข็นมากมายมันฆ่าแม่ฉันไม่ได้ฆ่าธรรมดาก่อนจะข่มขืนนี่มันจับแหกตูดแล้วเอาพริกป่นโรย
โอ้โหมันอารมณ์เปล่าเข้าไปอีกว่าวะ
ไม่ใช่ยางในรถยนต์ ทุกวันนี้เดินทางตามหามาเป็นแรมปีน้าเห็นบ้างไหมไอ้สิงหราช
โอ้โหเล่นดีไว้คนดูลุกบานเลย
ไปห้องน้ำ รู้จักไหมสิงหราช
มีคนไปคนหนึ่งแล้วจะไปตามค่ายสิงหราช
มีคนมาตัดหน้าใช่เหรอ
เออ
มันจะไปฆ่าสิงหราชเหรอ
เออ
อยู่เช้าไม่ได้ต้องรีบเดินทางไปค่ายสิงหราชก่อนที่ใครมันจะตัดหน้าเราไปฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปแล้วไปเดินคุกกับทำบุญตะปังไหนหนอจะได้หลวงพ่อกับแม่ก๋วยจั๊บ
ลิเกลำ โอ้โห แม่ หล่อเหลือเกิน นี่ถ้าไอเฮียเนี่ยเขาลำจบไปตามกูด้วย
จะไปไหนแล้ว
เมื่อไหร่มึงจะหยุดเนี่ยฮะ
ลิเกลำก็ต้องลำโชว์หน่อยสิ
กูจะดูลิเกไม่ได้ดูลำ
ดูลิเกเหรอ
ถ้าดูลำไปดูนู่นแล้วอุตรดิตถ์
<laughs> ไม่ใช่ลำให้หมูกินนะ
โอ้โหชุดเนาะ เพชรแวบเชีย
สวย สวยไหมฮะ
สวย
เขายืมเข้ามา
ข้าวก็ผิวมึงดีนะ ตัวดำใส่แสดงเชีย
อ้าวเขาเรียกว่าสีเนี่ยทำให้ผิวผ่อง
เลอ
อ่าผิวอย่างผมเรียกผิวแทน
แทนพ่ออย่างเงี้ย
อ้าวก็สีขาวมาอยู่สีดำมาแทนไง
ยืมมาเข้ามาละชุดเนี่ย
ยืมคุณรอลุงพิลมเข้ามาเขาอนุเคราะห์ให้ โอ้ยทำไมได้เขาไม่สวยแน่วันนี้
เดี๋ยวยิ้มหาไม่ยกก่อน
เออมอยโปรยิ้มไปโปรเออเออเออชะม้อยชะไม้ชายตาไปแล้วก็ร้องเพลงด้วย
ร้องไงพี่
มองมองส่ง
มองส่งสายตา มองหา
ส้นตีน
โอ้ยเอามาทำไมเรา
แกมึงปโปรยปลายเตือน
คนเราก็ต้องเรียกร้องความสนใจจากแม่แม่พี่พี่
ว่างไหมล่ะคืนนี้แม่ยกเข้ามาบอกมาถาม
โอ้ยจะชวนผมเป็นเที่ยวไปนอนเหรอพี่
ไปบ้านเขาหน่อย
ไปบ้านไปนอนเขาใช่ไหม
ไปผัวก็ทืบ
โอ้ยไม่เอาหรอกกลัวกลับมาไม่เท่าเก่า <coughs> จะร้องนะฮะ ใครจะให้รางวัลก็เชิญนะครับ <laughs> แค้นเอ่ย แค้นใจ โอ้ยเจ็บเจ็บเหมือนกัน
มา
<laughs> แม่มันแข็งเนอะ แค้นเอ่ยแค้นใจ ไม่มีใคร จะเท่า เหมือนกับแค้นใจเรา มันช่างเศร้า มองสี อยากจะไปฆ่า ไปเข็น ไอ้พวกเหลือเด่นคนดี มันดีเหมือนกัน <laughs> โอ้ยคนได้ตีฉาบมันมาละ
เดี๋ยวเตะไอ้เฮียเนี่ยทีได้ไหม
ทำไม
เขาเล่นกี่โมง
มันมันหลับพี่
บอกอะไรซื้อรถไม่ซื้อ
เออ
มารถเมล์เลยหลับเลยไปรังสิตนู่น
เออเลยไปได้ไง
นั่งรถกลับมา
อ่ะ
หลับเลยไปหลักสี่
เหรอเอาแล้วมันมายังไงอ่ะ
ฮะมันเดินมาเนี่ยนั่งรถแล้วหลับ
โอ้ยคนอะไรแสดงเมื่อคืนไม่ได้นอนสิ
ไม่ได้นอน
ไปกินเหล้าอ่ะ
หกโมงเช้ายังอยู่เลย
ไปที่ไหนมาพี่
ฮะ
ไหนมา
คุยกับพี่ยศ
โอ้ยคุยกับพี่ยศกับของรับรามเก้าเหรอ
เออ
โอ้ยคุยตั้งยันหกโมงเช้าเชียว
พี่ยศไม่ให้กลับ
เหรอโอ้ธุระอะไรกันอ่ะ
ไม่รู้
โอ้โหธุระเยอะนะต้องต้องไปว่าแต่ยศอ่ะสิแม่ทำให้ผู้จัดการเรากลับแจ้งแล้วเหตุบังเอิญหนึ่งในร้อยนะพี่นะ
หนึ่งในล้านไม่งั้นไม่เจอแม่งไม่รับ
ไม่เจอ
เดี๋ยวถ้าหลับมีเรื่อง
สงสัยไม่ง่วงเขานอนเต็มที่แล้ว
อ่า
ตั้งแต่บัดนั้น มาจนถึงบัดนี้ เมื่อครั้งนั้น พ่อเราเป็นเจ้าเมืองที่นี่
ถูกไอ้สิงหราชฆ่าตาย
อ้าว
ดูสิพ่อเราไม่เคยไปทำความ คับแค้นใจอะไรให้ใครเลยทำไมมาฆ่าพ่อเราได้
เออ
โธ่พ่อ
ใช่
ไม่ใช่พ่อคนเดียวนะนะ
ใครอีก
แม่ฉันด้วย
โอ้โหน่าสงสาร
มึงน่ะมึงพูด
อ้าว <laughs> นึกว่าแกแกก็แกเล่นดีแกไม่ไปเล่นเองเล่า
กูเห็นใครมาใครมาไอ้สิงหราชฆ่าตายห่าหมด
มีคน กล่าวว่าไปฆ่าสิงหราชเหมือนกันเหรอ
สองคนมาแล้วพ่อแม่ตายจะหมดบ้านอยู่แล้ว
สองคนแล้ว
ไอ้คนพ่อไอ้คนแม่มึงเนี่ยต้องพ่อต้องแม่
ฉันทั้งพ่อทั้งแม่ตายเพราะสิงหราชเหมือนกัน
นั่นไงกูนึกแล้วแล้วอย่างน้องสาวอีกคนนะนะ
มัน เหรอ <laughs> แกทำไมรู้ดีจังอ่ะโอ้ยอย่างก็เกินเป็นคนให้เรื่องลิเกสิ ไม่ได้ เราต้องรีบไปแก้แค้นไปฆ่าสิงหราชก่อนไอ้สองคน
ต้องไปก่อนไอ้คนสองคนนั้นเดี๋ยวมันจริงฆ่าซะก่อนเราจะไม่หายแค้น
อ้าว ใช่ถ้าไม่ไปฆ่าก่อน
ไปดีกว่า
ไปเลยเหรอ
เรื่องมึง
อ้างเงย ไปละ
กูกำลังเล็งนี่อยู่เสือกมาบังไอสัตว์
โอ้แล้วก็ไม่บอกฉันกำลังจะโชว์ลำมั้งอะสิ
แหมแล้วไม่ใส่เสื้อในซะด้วยไม่รู้ว่าตรงไหนนมตรงไหนท้องเลย
โอ้แล้วใส่ชุดคลุมเลยนะ โอ้ยไม่ได้เดี๋ยวต้องแกเขาเครื่องเอา
เข้าแย้ว
โอ้ยรุ่นนี้ลำบากไหลเลยเนี่ยไปก่อนนะ